นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับจะนำท่านมาทำความรู้จักกับก๊อก อ่าก๊อกน้ำมันเชื้อเพลิงหรือก๊อกน้ำมันเบนซินนะครับทั้งสามแบบเลยนะครับ อ่าคลิปก่อนนู้นนะครับเป็นก๊อกอัตโนมัติ นะแต่คลิปเนี้ยมาทั้งสามแบบเลยนะครับอ่าผมขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ นะ ตัวนี้นะครับจะเป็นก๊อกน้ำมันแบบกลไกนะครับหรือแบบมือหมุน นะครับไอ้ก๊อกแบบมือหมุนเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่สองแบบก็คือมีสองตำแหน่งกับสามตำแหน่ง สองตำแหน่งคืออะไรนะครับก็คือมีตำแหน่ง off นะกับตำแหน่ง on นะครับวิธีการใช้งานก็คือเอามือไปหมุน นะ อันนี้ตอนนี้ผมบิดไปที่ on เห็นไหมฮะเนี่ยชี้ไปที่ on นะถ้าบิดมาทางนี้ก็คือไปที่ off เพราะนั้นก๊อกน้ำมันแบบนี้นะครับถ้าท่านขับรถน้ำมันหมดเมื่อไหร่ก็คือจบข่าวเลยนะครับไม่มีก๊อกสองให้ท่านใช้ นะคาร์บูเรเตอร์ตัวนี้เอามาจากพวก Honda Wave นะครับมีก๊อกติดอยู่กับตัวคาร์บูเรเตอร์ นะมีตำแหน่งอยู่สองตำแหน่งคือ off กับ on โอเคนะครับ ทีนี้ไปดูก๊อกแบบธรรมดาอีกแบบหนึ่ง นะครับ ก๊อกแบบนี้จะมีสามตำแหน่ง นะครับก็คือมีตำแหน่ง on นะครับท่านอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ on เนี่ยอยู่ข้างล่าง นี่นะครับ on นะครับ ข้างบนนี้เป็น reserve เป็นก๊อกสอง ส่วนตำแหน่งนี้นะครับคือ off ปิด สมมุติว่าตอนนี้นะครับผมเติมน้ำมันไว้เต็มถัง นะผมเติมน้ำมันไว้เต็มถังนะครับแล้วตอนนี้ผมจอดรถอยู่ที่บ้าน เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันมันไหลนะครับไอ้ก๊อกตัวเนี้ย นะฮะผมก็จะบิดไว้ที่ตำแหน่ง off นะผมบิดไว้ที่ตำแหน่ง off นะครับน้ำมันที่อยู่เต็มถังเนี่ยนะครับมันท่วมท่อสองท่อนี้เลยนะครับ นะน้ำมันท่วมท่อสองท่อนี้นะครับแต่น้ำมันเนี่ยมาไหลออกตรงท่อเนี้ยแล้วจ่ายน้ำมันไปที่คาร์บูเรเตอร์ไม่ได้ เช้าวันนี้ผมจะขับรถมาทำงานที่โรงเรียนผมย้ำอยู่นะครับว่าน้ำมันผมเต็มถังอยู่นะครับ ผมจะต้องบิดก๊อกตัวเนี้ยไปที่ตำแหน่ง on นี่นะครับ ลูกศรชี้ไปที่ on เพราะฉะนั้นน้ำมันที่อยู่ในถังเนี่ยนะครับ เขาจะไหลผ่านเฉพาะท่อสูงท่อนี้นะครับ สมมติน้ำมันอยู่เท่ากับตรงปลายปลายดินสอผม นะแล้วผมเปิดไปที่ก๊อกหนึ่ง on น้ำมันก็จะไหลผ่านท่อนี้ไหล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 ยุบไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำมันมันเสมอตรงปลายท่อนี้เมื่อไหร่ นะครับ น้ำมันไม่สามารถไหลไหลผ่านท่อนี้ได้แล้วนะครับ เครื่องยนต์ของคุณก็จะดับ เมื่อเครื่องยนต์ของคุณดับปุ๊บนะครับ คุณก็จะต้องบิดก๊อกตัวนี้นะครับ ไปที่ตำแหน่ง อาร์ อี เอส นะ Reserve นะครับก๊อกสอง ของตัวนี้ Reserve จะอยู่ข้างบนนี่นะครับ เพราะฉะนั้นก๊อกสองน้ำมันจะไหลตั้งแต่ปลายท่อก๊อกหนึ่งตรงนี้นะครับ ไหลไปเรื่อยๆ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 นะครับจนกระทั่งเกลี้ยงหมดถังเลย นะผมเคยเจอปัญหาในรถนะครับ เจ้าของรถเนี่ยนะครับ เอารถไปซ่อมมาหลายร้านแล้วนะครับ อ่าเขาบอกว่า ถ้าเปิดก๊อกหนึ่งวิ่งเนี่ยรถเขาไม่ดับ แต่เปิดก๊อกสองเมื่อไหร่ดับครับ เอาไปให้ร้าน ร้านก็ล้างคาร์บูเรเตอร์ เปลี่ยนหัวเทียน เปลี่ยน pulser เปลี่ยนกล่อง เปลี่ยนคอยล์ เขาบอกไม่หายครับ นะ เขาเอามาให้ผมตรวจสอบ พอผมตรวจสอบแล้วปรากฏว่า มันมีน้ำอยู่ในถังครับ นะสมมุตินะครับ ปลายดินสอผมเนี่ยนะครับ คือระดับน้ำที่อยู่ในถัง เพราะฉะนั้นตอนที่ท่านใช้ก๊อกหนึ่งอยู่ ผมก็บอกแล้วว่าก๊อกหนึ่งน้ำมันมันไหลผ่านท่อนี้ แต่น้ำมันอยู่ตรงปลายดินสอ เพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยมันไหลออกไปไม่ได้ แต่พออยู่ดีๆท่านไปเปิดก๊อกสองปุ๊บ น้ำมันจะไหลผ่านท่อนี้ทันทีนะครับ แล้วจ่ายน้ำจ่ายน้ำเนี่ยไปที่คาร์บูเรเตอร์ น้ำไม่สามารถเอาไปจุดระเบิดได้นะครับ นะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าร้านที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับ เวลาเขาล้างคาร์บูเรเตอร์เนี่ยเขาไม่เคยสังเกตดูหรือไงครับว่า เวลาท่านถอดคาร์บูเรเตอร์ออกมา มันมีน้ำอยู่ในคาร์บูเรเตอร์ นะก็ล้างคาร์บูเรเตอร์กันอย่างเดียว นะครับผมทวนนะครับก๊อกหนึ่งน้ำมันต้องไหลผ่านท่อนี้ นะครับ และเมื่อน้ำมันเนี่ยเสมอปลายท่อนี้เมื่อไหร่น้ำมันก๊อกหนึ่งก็คือหมดนะครับ ท่านต้องบิดก๊อกตัวเนี้ยไปที่ตำแหน่ง reserve เป็นก๊อกสองน้ำมันจะมาไหลผ่านท่อนี้ นะมันก็จะไหลตั้งแต่ปลายท่อก๊อกหนึ่งไหลไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเกลี้ยงหมดถัง ทีนี้ท่านจะเอียงรถตะแคงรถอย่างไรก็เรื่องของท่านนะครับ อันนี้คือก๊อกแบบธรรมดาก๊อกกลไกนะครับสามตำแหน่ง แล้วจากคลิปก่อนนะครับที่เป็นก๊อกอัตโนมัติ นี่นะครับก๊อกอัตโนมัติท่านจะเห็นว่าก๊อกอัตโนมัติเนี่ยนะครับที่ตัวก๊อกเนี่ย ไม่มีมือให้หมุนเหมือนอย่างก๊อกเมื่อสักครู่นี้ นะครับแล้วในคลิปก่อนผมก็บอกแล้วว่าไอ้ก๊อกแบบเนี้ยการติดตั้งจะมีอยู่สองแบบ คือถ้าเป็นแบบเนี้ย นะครับแบบนี้ก๊อกจะติดตั้งอยู่ที่ก้นถังหรือตูดถัง เพราะนั้นเขาจะใช้ท่อแค่เพียงสองท่อคือท่อน้ำมันไหลไปคาร์บูเรเตอร์กับท่อ vacuum หรือท่อลมดูดแล้วแต่เราจะเรียก ส่วนก๊อกตัวเนี้ยนะครับไม่ได้ติดตั้งอยู่ที่ตูดถัง ก็จะต้องมีท่ออย่างน้อยสามท่อนะครับอันนี้คือท่อน้ำมันจากถังมาก๊อก อันนี้คือท่อจากก๊อกจ่ายน้ำมันไปคาร์บูเรเตอร์ ส่วนอันนี้คือท่อ vacuum หรือท่อสูญญากาศหรือท่อลมดูดนะแล้วแต่เราจะเรียก ทีนี้บางท่าน อาจจะเกิดไม่ทันใช้รถหรือไม่เคยเจอก๊อกแบบนี้นะครับนะนี่คือก๊อกแบบที่สาม ผมขออนุญาตเรียกว่าก๊อกน้ำมันอัตโนมัติกึ่งกลไก หรือถ้าอาจจะพูดไม่สุภาพก็เรียกว่าก๊อกกระเทย นะครับเพราะว่าก๊อกแบบนี้มีทั้งมือหมุน มีทั้งตัวแผ่นไดอะแฟม นะฮะ หลายๆคนยังใช้ก๊อกแบบนี้ไม่เป็นเลยนะครับนะมันทำงานอย่างไรนะครับก๊อกแบบนี้นะครับเราก็สมมุติก่อนว่าน้ำมันเนี่ยมันเต็มถัง นะครับน้ำมันมันเต็มถังคือน้ำมันเนี่ยนะครับมันจะท่วมนี่นะฮะท่อ ท่อน้ำมันก๊อกหนึ่งนะครับจะอยู่สูงประมาณนี้นะครับ ส่วนในตัวขาวๆที่ผมงอให้ท่านเห็นเนี่ยนี่คือตัวกรอง น้ำมันเต็มถังสมมติว่าน้ำมันอยู่ตรงระดับตรงนี้นะครับน้ำมันเต็มถัง นะฮะ น้ำมันเนี่ย ยังไหลออกที่ท่อนี้ยังไม่ได้นะครับเนี่ยออกที่ท่อเนี้ยท่อใหญ่เนี่ยน้ำมันยังไหลออกไม่ได้ เนี่ยนะครับท่อใหญ่น้ำมันไหลไม่ได้ เราจะต้องบิดก๊อกนี้นะครับไปที่ตำแหน่ง on เนี่ย on เราบิดก๊อกไป ถึงแม้ว่าเราจะบิดไอ้ก๊อกตัวนี้ไปที่ตำแหน่ง on แล้วนะครับน้ำมันยังไหลออกไม่ได้นะครับคุณต้องทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อน นะครับพอทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับไอตัวแผ่นไดอะแฟมตัวสปริงตัววาล์วที่อยู่ตรงเนี้ยมันถึงจะเปิดให้น้ำมันเนี่ยไหลออกได้ อ่าใช่ไหมครับมีทั้งไดอะแฟมมีทั้งมือหมุนนะฮะก๊อกลูกครึ่งกันละกัน ทีนี้เมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์ไปนะครับ เครื่องยนต์ก็ดูดน้ำมันไปใช้งาน หรือคุณวิ่งไปธุระที่ไหนก็แล้วแต่ นะครับ น้ำมันก็จะลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำมันเนี่ยนะครับ มาถึงตรงท่อตรงนี้ น้ำมันไหลผ่านก๊อกหนึ่งไม่ได้แล้วนะครับ เครื่องยนต์ของคุณจะดับ เมื่อเครื่องยนต์ของคุณดับ นะครับ คุณก็จะต้องบิดก๊อกตัวเนี้ย ไปที่ตำแหน่ง reserve นี่นะครับ ตำแหน่ง reserve แล้วเมื่อบิดก๊อกไปที่ตำแหน่ง reserve น้ำมันเนี่ยนะครับ ก็ยังไหลออกไม่ได้นะครับ นะฮะคุณจะต้องทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ เพื่อให้แผ่นไดอะแฟรมสปริงและลิ้นหรือวาล์วที่อยู่ในเนี้ยเขาทำงาน แล้วคุณก็ขับรถต่อไปนะครับจนกระทั่งน้ำมันเนี่ยเกลี้ยงหมดถังเลย หมดดับ คุณก็เข็นรถไปนะครับ ไปทำการเติมน้ำมัน เมื่อคุณเติมน้ำมันเข้าไปนะครับ ทีเนี้ยเวลาคุณสตาร์ทเนี่ย มันจะต้องสตาร์ทหลายครั้งนะครับ กว่ามันจะติด เพราะว่าคุณสตาร์ททีนึงแผ่นไดอะแฟรมก็เปิดปิดเปิดปิดน้ำมันก็จะค่อยๆหยดเข้าไปในคาร์บูเรเตอร์ ผู้ผลิตก๊อกแบบนี้ เขาก็เลยอำนวยความสะดวกให้นะครับ ทำตำแหน่งก๊อกขึ้นมาอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ เขียนว่า พี อาร์ ไอ ย่อมาจากคำว่า priming หรือบางตัวอาจจะเขียนคำว่า direct เลยก็ได้ นะครับ คุณไปเติมน้ำมันใหม่เข้าไปแล้วนะครับ เต็มถังเลยนะครับ คุณก็บิดก๊อกตัวเนี้ยไปที่ตำแหน่ง พี อาร์ ไอ เลยครับ priming พอคุณบิดก๊อกตัวเนี้ยไปที่ตำแหน่ง พี อาร์ ไอ priming หรือ direct น้ำมันที่อยู่ในถังเนี่ยนะครับ จะไหลจูดไปที่คาร์บูเรเตอร์ให้คุณเลย พอน้ำมันมันไหลไปเต็มถ้วยลูกลอยในคาร์บูเรเตอร์ ก็จะทำให้คุณเนี่ยนะครับ สตาร์ทรถติดได้ง่ายนะครับ ไม่อายเด็กปั๊มนะครับ ไม่อายกิ๊กที่คุณพาซ้อนท้ายไปด้วย นะพาฉันมาเที่ยวขับรถน้ำมันหมดสตาร์ทเป็นสิบทีเลยกว่าจะติด นะฮะ เอาง่ายๆเลยคุณก็บิดไปที่นี่เลยนะครับ priming พี อาร์ ไอ สตาร์ทไม่กี่ทีติด ทีนี้เมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ ข้อแม้ของก๊อกตัวนี้ก็คือ คุณก็จะต้องบิดก๊อกตัวเนี้ยกลับไปที่ตำแหน่ง on อย่างเก่า นะครับ เพื่อให้การจ่ายน้ำมันเนี่ยนะครับ จะถูกกระทำต่อเมื่อแผ่นไดอะแฟรมลิ้นหรือวาล์วเนี่ยมันเปิดปิดนะตามการเคลื่อนที่ของลูกสูบ แล้วเมื่อคุณดับเครื่องยนต์นะครับ ไอ้ลิ้นสปริงวาล์วที่อยู่ในเนี้ยก็จะไปปิดท่อน้ำมันทำให้น้ำมันเนี่ยไม่ไหลออกไปที่คาร์บูเรเตอร์ นะฮะแล้วถ้าใช้รถต่อไปอีกน้ำมันก๊อกหนึ่งหมดปุ๊บเครื่องยนต์ดับจะให้เครื่องยนต์ติดคุณก็จะต้องทำไมครับบิดก๊อกตัวเนี้ยไปที่ตำแหน่ง reserve เหมือนเดิม พอ reserve น้ำมันจะไหลก็ต่อเมื่อคุณสตาร์ทเครื่องยนต์เท่านั้น นะครับทีนี้หลายๆคนไม่เคยใช้รถหรือใช้ก๊อกแบบนี้นะครับท่านเล่นเปิดไปที่ตัวนี้ตลอดเลยนะครับ priming เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเข็มลูกลอยของคุณมีปัญหาปิดไม่สนิทมีเศษผงสิ่งสกปรกไปค้างเมื่อไหร่นะครับ น้ำมันที่อยู่ในถังจะสามลิตรสี่ลิตรห้าลิตรเขาจะไหลผ่านท่อระบายน้ำล้นน้ำมันล้นที่คาร์บูเรเตอร์ออกหมดนะครับ เพราะว่าตำแหน่ง priming หรือตำแหน่ง direct เนี่ยมันคือไหลตลอดเวลานะครับ นะดังนั้นการใช้ก๊อกแบบนี้ตามปกติคือใช้อยู่ที่ตำแหน่ง on กับ reserve นะครับต้องสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับถึงจะจ่ายน้ำมันผ่านก๊อกออกไปที่คาร์บูเรเตอร์ได้ เพราะนั้นก็จะสรุปว่าก๊อกน้ำมันเนี่ยนะครับที่ใช้กับรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็จะมีอยู่สามแบบ แบบแรก คือตัวนี้นะครับเป็นก๊อกกลไกล้วนๆคุณต้องเอามือไปหมุนเอง นะจะมีสองตำแหน่งกับสามตำแหน่ง แบบที่สองนะครับก็จะเป็นก๊อกแบบอัตโนมัติล้วนๆนะจะติดตั้งอยู่ที่ตูดถังหรือจะติดตั้งแยกไปต่างหากก็ว่ากันไป ส่วนไอ้แบบที่สามที่ผมมานำเสนอท่านในวันนี้มันก็คือก๊อกลูกครึ่งระหว่างแบบที่หนึ่งกับแบบที่สอง นะฮะในปัจจุบันเขาไม่ได้ใช้ก๊อกแบบนี้แล้วนะครับเราจะเห็นก๊อกแบบนี้ในรถมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าๆหน่อย นะครับบางท่านก็คงไม่เคยเห็นไม่เคยเจอไม่เคยใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นดูคลิปนี้แล้วท่านก็คงจะได้ความรู้ได้ประโยชน์นะครับ อ่า ถ้าดูแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดถูกใจกดติดตามผมด้วยนะครับ นะทีนี้ผมถ่ายทำอยู่คนเดียวนะครับมันอาจจะสั่นๆไม่ชัดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะฮะก่อนจบคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ